โอเคครับมาเล่ม2นะครับจริงๆผมก็อัดต่อแหละนะครับ ไป ไม่ให้ทำอะไรต่อ ส่งผู้ดำ เล่ม2คุยผู้ดำแล้ว ผู้ดำบอกให้ไปไหนเอ่ย ถวายหัวใจของชุมชน ที่ถูกทอดทิ้ง คือเขาได้ทำต่อไหมผมไปกับเขาดีกว่า นะครับที่เดิมนะ อัดเวลาต่อๆกันเลย ตอนนี้เนี่ยโมกิอัดเนี่ยเราได้แล้วเห็นไหม 3,000 นะครับ ผมคิดว่าเขาน่าจะทำต่อกันนะ เพราะว่าเล่มนี้อ่ะส่วนมากเขาจะทำต่อกันครับ ผมไปกัน เขาไปจริงๆด้วยครับเขาไปทำเล่มต่อเลยเอ้ย เราได้ตี้พอดีเลยครับเราได้ตี้ทำเล่ม2ต่อด้วย แม่เล่ม2นี่คือ เห็นว่ามันจะช้าตรงไอ้ตัวนั้นนะ สารแห่งดวงดาวอ่ะ เดี๋ยวผมตัดคลิปไปตรง น่าจะเป็นโซซันไหมนะครับ เล่ม2หน้าแรกน่าจะเป็น โซซันนะครับ นี่ก็น่าจะทำตามเรียงตามเหมือนเดิมไหม นะครับน่าจะต้องไปที่โซซันนะครับ นะ เขา mark ไว้ให้แล้วครับจุดแดงๆนี่คือเขา mark เนาะ ไปครับ นะครับให้เราฆ่าโซซันตรงเนี้ย ถิ่นฐานโซซันเนี่ย ให้ฆ่าไอ้ตัวเนี้ย2,500 ตัวนะครับ นะตัวเนี้ย2,500 ตัว ถวายชุมชน ถูกทอดทิ้งนะครับตัวนี้คือ 2,500 ตัว นะครับ ค่อยๆทำไปนะครับสมุดเล่ม2ที่เมื่อกี้เขาออกกันแล้วฮะครับ เอ้าเขาอยู่นี่ ตีเลยครับ โคตรโหดเลย มาเราเป็นตีกองทัพแล้วตอนนี้ เอาเรื่องครับเราได้ตีกองทัพแล้วครับ เราหาคนทำไปเรื่อยๆ เอาเรื่องสุดๆเอาเรื่องฝุดๆแป๊บเดียวเราน่าจะจบแล้วครับสมุดเล่มนี้ โอเคครับ ตอนนี้ก็โซซันนะครับ 2,500 ตัวครบแล้วนะฮะ ก็ต่อไปเป็นจานเซี่ยวนะฮะหน้าต่อไปเนาะ ก็ดีแบบ เนี่ยอันจะได้ drop อีก 50% นะครับ เดี๋ยวผมต้องพักก่อนแล้ว ไงก็ นะครับ ที่ก็ผมก็จะตัดคลิปไปเรื่อยนะครับ แต่ในที่นี้ก็ อาจจะไม่เจอตี้ดีแหละ <laughs> ผมต้องไปก่อนเนาะ โอเคครับ เอาละตอนนี้ครับเราก็มาตีกิวเนาะ นะครับ มาที่เล่มที่2นะครับ เล่มที่2อยู่ที่ อะไรนะ ไอจันเซียวนะครับอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวเราต้องไปจอดม้ากันไว้ที่ ไม่ทรายบาซ่านะครับก็ต้องเดินไปนะครับ ตรงจันเซียวนะครับ เดี๋ยว ถ่ายคลิปทีตอนเจอกันที่จันเซียวนะ เอาละฮะตอนนี้ผมก็มาตีที่จันเซียวนะครับ จันเซียวนะเวท บรรลุแล้วฮะ 2,500 ตัว 2,500 ตัวนะครับได้แล้วฮะจำนวนตา drop เพิ่มไปอีก 50% แหม เรียกว่าสุดยอด นะครับต่อไปน่าจะเป็นแถว ถวายวิญญาณของพวกทหารที่กล้า หาญนะครับตรงนี้น่าจะเป็นแถวนี้ปะ ผมไม่แน่ใจนะถวาย ทหารที่กล้านี่น่าจะเป็น ชนเผ่าเม้นปะชนเผ่าเม้นหรือ แถวนี้ฮะแถวนี้นะนี่แถวนี้ ไม่ตรงนี้ก็ตรงนี้ ผมยังไม่แน่ใจว่ามันตรงไหนนะ ขออ่านได้แป๊บหนึ่งนะ อ๋อทหารผู้กล้า นะครับไม่ใช่ครับตรงนี้ต้องเป็นเซเลคาน นะครับเหล่านักรบเซเลคานอยู่ที่คำแนะนำ210ไหนอะเซเลคาน เซเลคานนะฮะเซเลคานตรงนี้ครับ นี่ฮะ ต่อไปเราต้องมาตรงนี้กันนะฮะจาก จันเซียวเนาะจากจันเซียววิหารจันเซียวตรงนี้ครับ ที่เรายืนอยู่เราต้องมาที่ เซเลคานนะฮะตรงนี้แถวหมู่บ้าน เวนดิคูด เดลวินคูดนะครับก็ต้องมาจากตรงนั้นมาตรงนี้ นะครับต่อไปเป็น เวทมนต์ต่อไปเป็นเซเลคานนะครับโอเค ยังไงเราตัดภาพไปตอนที่เราไปเจอเซเลคานแล้วกันนะ เอาละครับ เนื่องจากเมื่อวานนะครับ เป็นติดบอสกามอสเนาะ นะครับ ติดบอสกามอสนะ ตามตารางเมื่อวานครับ ผมตีวันพฤหัส นะฮะ เมื่อวานวันพฤหัส กามอส5 ทุ่มนะครับ ก็เลยติดบอสกามอส ก็เลยวันนี้ก็เลยมา เปลี่ยนตัวนิดนึงนะครับ ใช้ดินจาเนาะ เป็นตัวรองผมเองนะครับ ใช้ของเดียวกับ warrior ยกเว้นอาวุธนะครับ3ชิ้น เดี๋ยววันนี้เรามาดูว่า จะได้ไวหรือไม่นะ โอเค เดี๋ยวเราดูว่าจะจบ เร็วหรือไม่นะฮะ ไปรอดูกัน เอาละฮะ ตอนนี้เราก็ทำ quest สมุด ของเซริคารเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ ตัวนี้ผมไม่มีอันนี้เนาะ ตัวนี้ผมไม่มี เขาเรียกว่าอะไรนะ คุยถาวรนะครับ <laughs> ผมเลยต้องเดินเอามานะครับ เดี๋ยวจุดหมายต่อไปของเราคือมารชาวนะครับ ตัวนี้เนาะ นะครับ ตัวนี้นะ ไม่รู้ว่ากี่ตัวนะ เดี๋ยวเราตัดภาพไปทีตอนไปมารชาวแล้วแล้วกันนะครับ เจอกันตอนมารชาวนะจ๊ะ เอาละครับ ตอนที่ผมก็มาถึงจุดของ quest นะครับ ป่ามันชาวเนาะ ก็เริ่มจากที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามันตีกี่ตัว นะครับ โอเค 3,000 ตัวนะครับ 3,000 ตัวนะ เดี๋ยวเรา ตัดภาพ เดี๋ยวดูบรรยากาศตอนตีด้วยแล้วกันนะครับ เอาฮะตอนนี้เราก็จบ quest ที่มารชาวแล้วเนาะสมุด เล่มที่2นะครับ บทที่9นะครับจบแล้วต่อไปเป็นบทที่10นะครับ เป็นสุสานดวงดาวนะ ก็ห่างจากตรงนี้ทางฝั่งแบบทางซ้ายข้างบนนะครับเนี่ย ตรงที่ตรงนี้อยู่นะครับทา ครับตรงนี้คนนี้อยู่อะ ตอนนี้เราได้ตี้นะครับตี้ที่มาช่วยเราก็จะไปตีสุสานดวงดาวกันนะครับตรงนี้เนาะตอนนี้เข้าไปแล้วเดี๋ยวเราค่อยตามเข้าไปนะครับโอเค เดี๋ยวเราเจอกันตอนที่สุสานดวงดาวนะเจอกันตอนสุสานดวงดาวครับผม เอาละครับตอนนี้ก็มาถึงจุดของสุสานดวงดาวแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันดีว่าตีกี่ตัว เดี๋ยวผมลองขึ้นไปดูตีดูก่อน นะตอนนี้มาเป็น ตีกองทัพนะครับตีกองทัพก็ตีได้นะครับ นะเรามาดูกันว่ามันให้ตีทั้งหมดกี่ตัว อ้าวนี่คน <laughs> NPC ใช่เหรอ ผมจะลองดู มันมาได้ทั้งหมดกี่ตัวมันต้องตีทั้งหมดกี่ตัว อ๋อ 3,000 ตัวนะครับเดี๋ยวเราค่อยดูบรรยากาศในการตีแล้วกันนะครับว่าเราจะวนลูปยังไงอะไรยังไง นะครับเดี๋ยวตัดภาพกลับไปก่อน โอ้นะตอนนี้เราก็ครบ quest แล้วนะครับสำหรับสมุด มาคาฮัสเล่มที่2นะมาดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกันบ้างครับผม ฟื้นฟูไป500ครบแล้วนะคะ เป็นไงครับตอนนี้ก็ถือว่า จะสิ้นภารกิจกันแล้วครับตอนนี้มารอตีคารันด้านะฮะโหนกตีกูยับเลย นะจ๊ะ ไอ้ก็ เป็นแนวทางนะครับในการที่ใครอยากจะได้ทำสมุดตัวนี้นะ ก็ ครับเจอกันเนาะคลิปหน้า มีเนื้อหาสาระอะไรก็ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะฮะ คลิปหน้าเป็นอะไรเกี่ยวกับอะไรก็รอชมกันครับ คลิปนี้ก็ เพียงเท่านี้ฮะ เจอกันครับผม
Smoke weed every day. Smoke weed every day. Smoke weed every day. Smoke weed every day.